วันนี้นะครับ วันนี้พบกับ yosakornchannel นะครับวันนี้เรามา ปากช่อง มา งานเลี้ยงรุ่นพ่อนะครับ เรามาดำน้ำกันนะ ดูนะ ดำน้ำ มองไม่เห็นอะ เอาเลยนะ สุดยอด
กันน้ำไหม
เฮ้ยปาปิโก้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาปิโก้เฮ้ย ดำน้ำใหม่นะครับ
ถ่ายนู้นหน่อยสิ
เกือบท่วมนะครับ ดูน้องดูน้อง นี่อย่างโหด พี่ของเรา พี่ เลี้ยงงานรุ่นนะ เลี้ยงงานรุ่น ก็จะสนุกแบบนี้หน่อย กระโดด เราจะว่ายน้ำดูปลาฉลามมัน ไม่ก่อน สุดยอดไปเลยแต่ว่ามีคนเป็นไข้ก็เลยไม่ได้ลงสระนะ ก็จะหงอยๆหน่อยนะ ส่วนคนที่ ได้ลงสระก็จะเป็นแบบสนุกนะ ว้าวเนี่ยนะ ได้ลงสระก็จะสนุกหน่อย นี่นะครับเราก็จะดำน้ำเก็บกล้องตอนแรกเราจะเอากล้องไปไว้ด้านล่างก่อนนะครับ นี่ครับเห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ นี่นะ แล้วก็มาขึ้นเป็ดฟลามิงโก้กันแล้ว ไม่ใช่ฟลามิงโก้หรอกนะ แต่ไม่รู้นะว่าจะจมไหม ที่สำคัญใส่แว่นไปก่อน เนี่ยนะ มาได้แล้ว โอ้โหแต่ว่าน้ำลึกมากเลย นะ แล้วขึ้นอยู่แล้ว เนี่ย ก็ไม่รู้นะว่าขึ้นทำเพื่ออะไร โดดน้ำกัน แป๊บนะแป๊บนะ 1 2 3เราจะทำเป็ดปั๊มกูหน่อย1 2 3เขาเรียกว่าการฝึกสมาธิ เมื่อกี้กูขี้ลงน้ำเนี่ยไม่อยากรู้